กอกก็สิบกระซิบ
คุณผู้ชมค่ะจำเรื่องทุ่งเสน่หาได้ไหมคะละครฟอร์มยักษ์ค่ะก๊อฟแก๊ปติดมากตอนนี้ค่ะเขาได้มอบไม้ต่อค่ะให้กับเรื่องวาสนารักก๊อฟแก๊ปก็เลยจะมาถามพระเอกค่ะน้องไอซ์ค่ะโอ้ยตัวจริงหล่อมากจะมาถามค่ะว่าละครที่กำลังเล่นอยู่เนี่ยน่าติดตามขนาดไหนแล้วตอนที่อ้วนที่สุดเนี่ยน้องไอซ์เขาอ้วนจนน้ำหนักเท่าไหร่จะเท่าน้องพลหรือเปล่าต้องไปตามถามกันดีกว่าค่ะ
น้ำหนักอาจจะไม่เท่าอะแต่เรื่องความหล่อเนี้ยกินกันไม่ลงจริงๆ
น้องไอซ์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไม่เจอกันนานมากวาสนารักถ่ายไปถึงไหนแล้วคะ
วาสนารัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับแต่ว่าอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยติดช่วงโควิดเรายังถ่ายไม่เสร็จครับเลยต้องเลื่อนออกอากาศไปก่อนอีกประมาณสิบกว่าคิวก็เสร็จแล้วครับ
แล้วรู้ไหมว่าตอนจบเนี่ยเขาดัดแปลงตอนจบแล้วตอนจบคือน้องไอซ์คือได้กับพี่ ช่วงที่พักจากโควิดเนี่ยไม่ได้รับงานแสดงอ้วนขึ้นไหมคะ
ขึ้นประมาณสามโลสามโลได้นะครับ
ปกติเท่าไหร่
ประมาณหกสิบเก้าครับตอนนี้ก็ประมาณเจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ครับ
อ่า
เพราะว่าเรากินขนมเพลินไปหน่อยช่วงนี้ยังยังไม่สุดครับมีสุดกว่านี้อีกก็ประมาณเจ็ดสิบเจ็ดอะไรประมาณนี้
อ่า แล้วอย่างนี้หน้าท้องล่ะ
หน้าท้อง
หน้าอกยังมีอยู่หรือเปล่า
ตอนนี้ไปเที่ยวอยู่ครับ <laughs> ในละครก็น่าจะมีมีโชว์อยู่บ้างครับผมต้องรอติดตามครับทั้งวาสนารักแล้วก็เก็บแผ่นดินเลย
เวลาลดความอ้วนเรามีวิธีไงบ้างคะ
ผมจะลดแป้งครับลดจำนวนข้าวคาร์โบไฮเดรตครับผมแล้วก็แบบว่าทานแบ่งครึ่งหนึ่งให้น้อยครับผม
สุดท้ายอยากให้ฝากละครนิดนึงค่ะ
ก็อยากจะฝากให้ทุกคนติดตามนะครับวาสนารักครับผมที่ใกล้จะออนแล้วนะครับแล้วก็เก็บแผ่นดินครับฝากทุกคนด้วยนะครับผม
นั่งดูละครแล้วแล้วก็อย่าลืมเว้นระยะห่างทางสังคมกันด้วยนะครับ